กราบสวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมนาย Bon Ball Channel กับเกมอะไรไปดูกันนะครับ โอ เคป่ะ
The channel and you won't miss the next contest. Modern Warships out.
ฮัลโหลก้าอยู่กับผม ที เอ็กซ์ Bon Ball นะครับ นะอยู่กับเรือนะครับ อาร์ เอฟ Varyag ชั้น Varyag นะครับนะก็สำหรับ Varyag ลำนี้นะครับนะมันก็คล้ายเนาะมันคล้ายกับเรืออ่า Moskva อ่านว่า Moskva หรือเปล่าที่เป็นข่าวนะครับนะคล้ายกันเลยนะครับไม่รู้ว่าลำเดียวกันหรือเปล่าหรือว่าชั้นเดียวกันหรือเปล่านะครับยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะครับสำหรับเจ้าเรือลำนี้นะครับเมื่อเราไปเอาออกสมรภูมิรบด้วยการติด จี ที เอ็กซ์ หกเก้าศูนย์ จะเป็นยังไง จะเหมือนที่เป็นข่าวไหมที่เกิดอุบัติเหตุและจมน้ำนะครับหรือว่าจะมีอะไรพิเศษนะครับก่อนนั้นเราไปดูเกมกันเลยดีกว่าไปกัน ที เอ็กซ์ ลุยลุยฮะเมื่อกี้โดนยำอ่ะไม่เจอแคนตึงๆบ้างวะเนี่ยพาน้องๆมาเล่นแล้วไม่เจอแคนตึงๆนะฮะเมื่อกี้ห้าตาโดนยับยับเอาพลังเอาพลังเอสพิเศษไอ้โอ้โหมาถึงก็โดนเลยเอาเอาหัวคนแรกเลยดิน้องไรเดอร์ไม่เอาคนอื่นแล้วเอาพี่เอา Bon Ball ก่อนเลยยังไงก็ต้องมอบพลัง จี ที เอ็กซ์ ให้เขานะฮะส่งมาเลย missile อัวสกัดใครไม่ได้เลยให้ตายเถอะมองไม่เห็นศัตรูเลยเว้ยเฮ้ยไม่นะ จี ที เอ็กซ์ ฉันต้องทำงานบ้างสิ จี ที เอ็กซ์ ฉันจะไม่ทำงานยิง Enterprise ก่อนก็ได้วะแม่งยิงคนอื่นไม่โดน missile ก็เยอะเหลือเกินเป็นไงล่ะพลังนิวเคลียร์อุ้ยโดนอะไรไปวะเนี่ยเฮ้ยโดนอะไรวะตายห่าแล้วไม่ทันทำอะไรหมดแล้วเลือดทำไมโดนอะไรแรงจังอะโอ้ไม่น่ารอดหลบแบบดิจิตอลโอ้โหโอ้โหลอยกระบ้าแล้วโอ้ missile เป็นล้านจะเอา Varyag ให้ได้เข้าใจเข้าใจทำใจไว้แล้วทำใจไว้แล้วว่าต้องโดนเนี่ยแหละเอาเอาให้โดนอ่ะอ่ะเอาเล่น Bon Ball ยันจบเกมเอาดิ <laughs> ฆ่าอัวไม่ได้หรอกบอกเลยอัวมีความสามารถพิเศษ โอ้โหจะลงจรวดเต็มไปหมด หวังจะฆ่า Bon Ball ให้ได้สักลำหนึ่งเป็นไงล่ะโดนพลัง จี ดี เอ็กซ์ ไปเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ นี่ยืนรับตอร์ปิโดโชว์ด้วยไม่ตายด้วยเป็นไง โธ่เอ้ยพลัง จี ที เอ็กซ์ มันไม่ยกโทษให้นะครับ ใครๆก็อยากฆ่า Bon Ball แต่ Bon Ball ถึกคะบอกเลย อ้าวอุยชคอบ ว่าไงอะเรา เอาบ้าล่าพลัง จี ดี เอ็กซ์ ไปดีเป็นไงล่ะเจอพลัง จี ดี เอ็กซ์ ไปสะดุ้ง สะดุ้งโหยงอุ้ยอุ้ย อุ้ยเหลือเราลำเดียวแล้ว อุ้ย อุ้ย ชิบชิบหาย โอ้ยยกแขน ฮะ โดนขนาดนี้เนี่ยโดนอะไรนักหนาเนี่ยโอ้บอมเบอร์อีกโอ้โดนมาพลัง จี ดี เอ็กซ์ เป็นไงล่ะโดนพลัง จี ดี เอ็กซ์ ไป โอ้แย่แย่แย่ Bon Ball ตายแล้วมั้งเนี่ย เซ็งว่ะ แตก ไปนิวเคลียร์สวยโอ้โห โอ้โหนิวเคลียร์ <laughs> จบกัน มา โอ้ยเจอแคนไทยได้เว้ย จะมาทำนิวเคลียร์ได้ได้ทำดีไหมเนี่ย สงสัยจะสปอตไม่หมดต้องไปเองแล้วอ่ะ นี่มันสงครามเรือฟริเกตกับเรือดำน้ำชัดๆ โอเค เราจะเจอใครครับ เราจัดการ เรือที่เจอข้างหน้าก่อนเลยอุ้ยกอดคอปหวัดดีฮะกอดคอป หวัดดีกอดคอป หวัดดีฮะกอดคอปไปไหนนะอยู่ด้วยกันก่อนสิ หายเลย โดนพลัง จี ที เอ็กซ์ ไปหายเกลี้ยง <laughs> พลัง จี ที เอ็กซ์ แสนอันตราย งานหลบตอร์ปิโดโชว์ด้วยโธ่ ธรรมดาที่ไหน อยู่ไหนจ๊ะ ฉันมาแล้วจ้ะ หวัดดี เอาพลังกอดคอไปกิน เบะเข้าให้หาย หายบอกเลยพลังกอดคอป ไม่ใช่ดิพลัง จี ดี เอ็กซ์ ไอ้บ้าเอ้ยพูดผิดพูดถูก ไปไปไป อย่าเพิ่งไปไหนสิอยู่กับฉันก่อนโหเอ้ยแอบไปแล้ว นี่ดีกว่าเจ้า Varyag สุดน่ารักของฉันดีกว่า โอ้ทำไมฉันโดนอะไรเนี่ยเจ็บจังเลย เหมือนฉันจะมีปัญหากับฝั่งซ้ายเดี๋ยวฉันเคลียร์ฝั่งซ้ายก่อนเดี๋ยวฉันมา ว่าไงหวัดดี พลังก๊อตคอปเอ้ยพลัง จี ดี เอ็กซ์ นี่ใส่ซันโวไปอีกหนึ่งดอกโดนลาดไปเรียบร้อย ไอ้บ้าเอ้ยโดนลาดอีกแล้ว ฉันโดนลาดทุกลำเลยนะ Varyag ว่าไง อุ้ยเจอเสือ ฮัลโหลไอ้นง เอายังไงดี พลังก๊อตคอปเอ้ย จี ดี เอ็กซ์ โอ้โหหายไปล่ะหายไปยังไม่หายไม่สะกิดเลย ไม่สะกิดเลย เจอพลัง จี ดี เอ็กซ์ ไปนิ่งเลย โอ้โหโดนลาดไปหมดเลยเว้ย ผม ผู้ซึ่งโดนลาด ไอ้บ้าเอ้ย ด้วยความรักและความห่วงใย ขอพักร่างกาย ข้างหลังแท่นขุดเจาะก่อน โอ้เกือบตาย โอ้ยโดน ไม่มีใครสปอตสักคนเดี๋ยวเราต้องชนแล้วนะ เราชนเลยดีกว่ามาพูไปลุย อ้าวหวัดดี คิดไรจะเข้ามาอย่างงี้เนี่ยเฮ้ย เอานิวเคลียร์ไปกิน โอ้โหมันกดพุ โอ้ยมันเดินหน้าชนอย่างนั้นเลยเหรอวะ ไอ้บ้าเอ้ย ว่าไงเราอะกอดคอป จะเอาใช่ไหม จะหนีไปไหนไถให้หมดเลยแล้วกัน ไถให้หมด พลัง จี ดี เอ็กซ์ ไปกิน เฮ้อ มาข้ามาแล้วข้าคือแลมโบ้ ข้าคือแลมโบ้มาเลยมาเลย ทุกคนจะยิงข้าใช่ไหม ข้าก็จะยิงเจ้านั่นแหละมาเลยเอาพลัง จี ดี เอ็กซ์ ไปกิน ยิง เป็นไงล่ะโดน จี ดี เอ็กซ์ ไปทีสะดุ้งโหยง โดนพลัง จี ดี เอ็กซ์ ไปนะฮะมีสะดุ้งมีสะดุ้ง เอ็ง one shot one kill เบ๊เข้าให้ one shot one kill นะฮะ มีข้างหลังเข้าเหรอ ต่อไปดูเอาไงดีวะ ต้องดิฟหลบแล้วแหละหักหัวเลือดร้อยเก้าสิบองศาโอเคหลบได้ลูกหนึ่ง เดี๋ยวจัดการให้ท้ายร้อยเนี่ย easy มาก เรือฉันเนี่ยโหดกับท้ายร้อยมากบอกเลย ถึงจะต้องร้องขอชีวิตกันเลยทีเดียว เอา จี ที เอ็กซ์ ไปกิน โถเอ้ยอดเลย โอ้โห เสียง จี ที เอ็กซ์ ของฉัน เพราะจริงๆ แต่ที่แน่ฉันว่าฉันส่งไม่ทันเนี่ย ฉันเจอประเด็นตรงนี้เนี่ย ฉันว่าฉันเล่นมันก่อนเลยแล้วกันนะ ในเมื่อทุกลำมัน มันเฮ้ยพลัง จี ที เอ็กซ์ ของฉันไม่ได้เรื่องเลย สงสัยฉันต้องติดไอ้นี่แทนแล้วแหละ โอ้เจ็บเจ็บโอ้ยอะไรกันนักหนา จะยิงอะไรฉันนักหนาฮะ จะยิงอะไรฉันนักหนา เอา จี ที เอ็กซ์ ไปกิน เอา จี ที เอ็กซ์ ไปกิน จะยิงอะไรฉันนักหนาฮะ ฮะ ฉันไม่ ฉันไม่ตายเว้ย ฉันไม่ตาย ยังไงฉันก็ไม่ตาย บอกแล้วว่าฉันไม่ตาย ฉันไม่ตายก่อนมันหรอก หืม สะใจเว้ย เฮ้ย โลกหนึ่ง สวัสดี เอาพลังของ จี ที เอ็กซ์ ไปกิน missouri ฮะ เอาพลังวิเศษไปกิน จุดพลุว่า เกินไปมุ้ย เอ็งจุดพลุทำไมอ่ะ จุดพลุแล้วไป จี ที เอ็กซ์ ลูกพ่อ จี ที เอ็กซ์ ลูกพ่อทำงาน เบ๊ะ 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 หายไปเลย เรียบร้อยนะฮะ นิวเคลียร์พลัง จี ที เอ็กซ์ ทำลายล้างนะครับ โอ้โห เจ็บเจ็บ เอาพลัง จี ที เอ็กซ์ ไปกิน ตุ้ม หายสองนะฮะ บอกแล้วหายสอง อ้าว นี่ยังไง อยากได้พลัง จี ที เอ็กซ์ กันสิ มาเข้าลัทธิ จี ที เอ็กซ์ ข้ามา ไป นี่ไง จี ที เอ็กซ์ เป็นไงล่ะ หายจ่อย จี ที เอ็กซ์ ปะล่ะ จี ที เอ็กซ์ สักลูกไหมครับ เก็บแค่นี้พอแล้ว ไม่ต้องทำ damage เยอะหรอก เพราะเราคือ จี ที เอ็กซ์ เบะเข้าให้ ไว้จุดพลุแล้วด้วย ดูพลัง จี ที เอ็กซ์ สวยๆครับ ก่อนจบเกม โอ้โห เสียดาย ไม่ได้เห็นพลัง จี ที เอ็กซ์ สวยๆของพี่เลย นะฮะ คือตอนนี้เรามองไม่เห็นเขา เพราะฮอเราแตก แล้วมันก็ยิงเรายัง อ่า โอเค โอ้โห สองลำนี่เอง ว่าแล้วมาไม่พักเลยกระลงกระหลวดเนี่ย แม่ นี่ไงมาไม่พัก มาไม่พัก นิวคงนิวเคลียร์ก็หายหมดอ่ะ โอ้โห เป็นไงครับ พลัง จี ที เอ็กซ์ หกเก้าศูนย์ นะครับ ทำอะไรศัตรูไม่ได้เลย โดนยับยับเลยนะครับ ไม่รู้ทำไมผมต้องเป็นเป้าหมายแรกตลอดก็ไม่รู้นะ นะ เหมือนเขารู้ว่าผมเป็นอะไรสักอย่างแล้วเขาก็จะมายิงแต่ผมนะครับ นะ โอ้ เดือดจัดนะครับ โอเค ก็จบกันไปเนาะสำหรับเจ้าเรือ ไอ เอฟ Varyag ที่ทุกคนรอคอยนะครับสำหรับ Varyag นะครับ เซตที่ดีนะครับ ผมแนะนำเป็น ดี เอฟ สิบเจ็ด นะครับนะ แล้วก็เป็น เอ ยี่สิบสอง นะครับ จะได้ทำ damage ได้ดีนะครับ นะ ส่วน เอ เอ นะครับ หรือว่า Air Defense นะครับ ใส่สลับกันนะ ใส่เป็นริมหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็เป็น ซี แรม หนึ่ง นะครับ แล้วก็ปืนกลหนึ่งก็ได้นะครับ จะได้ประสิทธิภาพที่ดีขึ้น อย่าใช้แบบผมละกันนะ เพราะว่าผมลองเป็น เอส สี่ร้อย มินินะฮะ กันไม่อยู่เลย <laughs> โอเค งั้นวันนี้ขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ ขอบคุณมาก อันนี้สถานการณ์จริงทั้งหมดนะครับ ขอบคุณมากครับ ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ